แล้วเดี๋ยวจะพาไปตามต่อกันที่วิธีการเข้าร่วมชมนะคะ
ครับ
ก็หลายคนเห็นถามกันอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะจองบัตรอย่างไร เปิดเข้าชมอย่างไรนะคะ เดี๋ยวกันต่อพาไปให้ทุกคนติดตามค่ะ สำหรับกิจกรรมการลงทะเบียนจองบัตรเข้าชมพิธีเปิดซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ และกีฬาประเภททีม เช่นฟุตบอลค่ะ ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะคะ โดยที่ผ่านมาทางดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าทางรัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกกท.มีนโยบายเปิดให้ประชาชนเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ เก้า ธันวาคมค่ะ รวมไปถึงกีฬาชนิดอื่นๆที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย และพร้อมจะเปิดระบบให้ลงทะเบียนเพื่อจองตั๋วเข้าชมในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ได้กำหนดยอดผู้ชมเอาไว้อยู่ที่ สองหมื่น คนค่ะ ซึ่งการที่เปิดไม่เต็มจำนวนอัฒจันทร์เพราะว่าต้องมีฝั่งกระถางคบเพลิงนะคะ ที่เราจะต้องมีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการทำพิธีต่างๆ รวมไปถึงการจุดคบเพลิงด้วย ทำให้จำนวนที่นั่งฝั่งดังกล่าวก็จะลดลง ห้าพัน ที่นั่ง ทั้งนี้ในจำนวนผู้ชมกว่า สองหมื่น คนค่ะ จะแบ่งสัดส่วนให้กับประชาชนได้ลงทะเบียนกันก่อน หนึ่งหมื่น ที่นั่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นโควต้าของในส่วนนัก นักเรียน นักศึกษาผู้ด้อยโอกาสอีกประมาณ ห้าพัน คน นอกจากนี้ก็ยังมีแขก วี ไอ พี ผู้จัดงานรวมไปถึงอาสาสมัครอีกประมาณ ห้าพัน คนนะคะ สำหรับแฟนๆที่สนใจอยากจะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ แล้วก็มีช่องทางมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะคะ สองช่องทางด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ทางเว็บไซต์ ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ดอท โอ อาร์ จี นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง ไลน์ แอด ค่ะ แอท ซีเกมส์ โดยเปิดลงทะเบียนในส่วนของการเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เปิดไปแล้ว แล้วก็จะเป็นการเข้าชมการแข่งขันในวันที่สามส่วนวันอื่นๆจะทยอยอัปเดตให้ลงทะเบียนกันในภายหลังนะคะ เพื่อจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและแฟนๆกีฬาชาวไทยที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเชียร์นักกีฬาไทยแบบใกล้ชิด สามารถจองบัตรผ่านระบบออนไลน์ได้ง่ายๆด้วยไม่กี่ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการลงทะเบียนใน ไลน์ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ แรกเริ่มเลยเราก็ต้องเข้าไปเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอด ของ ซีเกม ก่อนนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกเข้าชม
ครับ
ว่าเป็นประเภทกีฬาชนิดไหนรายการแข่งขันและสนามแข่งขัน โดยระบบก็จะโชว์ตัวเลือกทั้งหมดให้เลือกอย่างครบถ้วนค่ะ เมื่อเลือกประเภทการแข่งขันแล้วขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเลือกโซนที่นั่ง นะคะ ก็จะมีผังสนามให้คุณผู้ชมได้เลือกค่ะ ว่าจะนั่งโซนไหนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอนะคะ หลังจากเลือกผังสนามเสร็จแล้วกดยืนยันเพื่อจองตำแหน่งค่ะ สุดท้ายก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัวที่จำเป็นนะคะ เช่นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรือข้อมูลอื่นๆที่ทางระบบต้องการก่อนที่จะกดยืนยันเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย กดเสร็จก็จะได้ คิว อาร์ Code ขึ้นมานะคะ ก็สามารถใช้เป็นบัตรเข้าชมในการแข่งขันนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการจองง่ายๆนะคะหลังจากที่หลายคนที่สอบถาม
ครับ อืม
เห็นอยู่หน้าเฟซเนาะ
ครับ จริงๆก็มีหลายคนให้ความสนใจที่จะไปเข้าชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์เพราะว่าเราก็ว่างเว้นมานานแล้วนะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งสุดท้ายย้อนไปในปี
อืม ค่ะ
สองพันแปด ซึ่งก็แข่งกันที่จังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในพิธีเปิดกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ก็คือจะมีน้องแบมแบมก็อตเซเว่นมาร่วมขับร้องเพลงในพิธีเปิดการแข่งขันด้วยนะครับ
โอ้โห หนูว่าวันนี้บัตรน่าจะเต็มแล้วนะคะ
อืมครับหลายคนพยายามจะเข้าไปจองบัตรแต่ก็อาจจะติดปัญหาบ้างนะครับก็
ค่ะ
อาจจะต้องรอในช่วงที่ traffic มันไม่ได้หนาแน่นมากนักนะครับเพื่อที่จะได้ตั๋วเข้าไปชมพิธีเปิดการแข่งขันวันที่
อา
แปด ธันวาคมนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่แน่นอนว่าอยู่ในความสนใจของแฟนกีฬาบ้านเราก็คือวอลเลย์บอลนะครับทั้งวอลเลย์บอลชายและก็วอลเลย์บอลหญิงนะครับตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการในซีเกมออกมาแล้วนะครับวอลเลย์บอลในร่มนะครับซีเกมสองพันยี่สิบห้าก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาไฮไลท์นะครับจัดกันที่กรุงเทพมหานครการแข่งขันครั้งนี้แฟนๆก็หวังให้สองทีมตบลูกยางชายและก็หญิงของไทยเข้าไปคว้าเหรียญทองมาให้ได้นะครับทีมชายเนี่ยอาจจะหนักหน่อยเพราะว่ามีคู่แข่งสำคัญอย่างอินโดนีเซียส่วนทีมหญิงเนี่ยเรามีดีกรีเป็นแชมป์เหรียญทอง สิบหก สมัย แล้วก็เป็นแชมป์ซีเกม สิบสี่ สมัยหลังสุดด้วยนะครับไปดูโปรแกรมการแข่งขันที่เปิดเผยออกมานะครับทางฝั่งของทีมหญิงเนี่ยแข่งกันที่ Indoor Stadium หัวหมากนะครับเกมแมตช์แรกในวันที่ สิบ ธันวาคมเจอกับสิงคโปร์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและอีกนัดนะครับ สิบเอ็ด ธันวาคมเจอกับฟิลิปปินส์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนโปรแกรมของทีมชายนะครับวันแรกแข่งวันที่ สิบสาม ธันวาคมเจอกับสิงคโปร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแมตช์ที่สอง สิบห้า ธันวาคมเจอกับสปป.ลาวนะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับและแมตช์สุดท้ายในรอบแรก สิบหก ธันวาคมเจอกับเวียดนามนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะมีไฮไลท์หน่อยเพราะว่าย้อนไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปแพ้เวียดนามเลยได้
ค่ะ ค่ะ อืม
รองแชมป์ ซี วี ลีกสนามสองนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอนัดที่เจอเวียดนามผมเชื่อว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนี่เต็มความจุของอินดอร์แน่นอน
อืม ใช่ครับแล้วก็เรื่องของตัวนักกีฬาตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนักกีฬาที่ไปเล่นในลีกต่างแดนจะทยอยเข้ามาสมทบทีมชาติไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่ก็มีหลายคนที่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บไปนะครับในการไปเล่นอาชีพหนึ่งในนั้นก็คือยูฟ่าดวนพรสินโพนะครับหมดสิทธิ์เล่นในซีเกมหนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่เราก็ยังมีนักกีฬาเก่งๆอยู่อีกหลายคนนะคะ
ครับ
ก็คอยเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยของเรา